มักเดินหน่อยเดินหลายก็อยู่กับตัว
นะคุณครับ
เอาละครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่บรรยากาศของสนามบั้งไฟหมื่นนะครับแล้วก็จะมีท่อนิ้ว แล้วก็ท่อ 2 นะ จุดนำกันนะครับในวันนี้นะครับห่างหายจาก สนามบั้งไฟมาโดนเติบนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับเข้ามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในการจุด บั้งไฟหมื่นละครับ มันแน่นอนละ บรรยากาศตอนนี้กำลังคึกคักนะครับกำลังเริ่มคึกคักละตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้
อยู่ตรงๆเลยละครับของ
จุดไปแล้วล่ะนะครับ จุดไปหลายบั้งแล้วนะครับ ตอนที่ผมสิเข้ามานะครับ คนหลายนะครับ นะกล้องวรัญยูนะครับกะมานะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ
ครับอีหยังครับราศีเด้มาของราศีเด้
ไป กด Subscribe นะครับไปฟังเพลงคนนี้
แซมแรม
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 มื้อนี้มาเชียร์บั้งไหนเป็นพิเศษบ่ครับ
มาเชียร์ไอ้หนุ่มโพดขาวครับ
หนุ่มโพดขาว
ไปแล้วดิ
จุดไปแล้ว
ผ่านมาบ่หัน
น่าสิผ่าน
โอ้สบายเลยขึ้นดี
6 วิ 16 วิครับ
ที่เด็ดครับบั้งที่ 4 นะ
บั้งที่ 4
แอดเทวดา
โอ้อาจารย์แอด
เออ
โอ้กำลังดึง หัวข้าหัวข้าอยู่หั่นนะครับ
ที่เด็ดเลยที่เด็ดมานี่ไล่อย่างเดียว
ท่อ 2นะครับของ
แล่นล่มมากับไล่ ล่มคุบขึ้นลุกขึ้นมาไปไล่
นั่นๆกำลังดึงอยู่นะ ดึงพวกๆอยู่นะนี่นะครับแอด
สบายใจ
ผ่านไปครับน้องนะ
เอาละครับเฮาสิได้เบิ่งท่อ 2ของแอดเทวดานะครับแล้วก็ ทองภักดีนะเป็นท่อ 3นะครับเป็นบั้งไฟหมื่นนะครับมันแน่นอนครับวันนี้มันแน่นอนนะครับอาจารย์แอด
อุปกรณ์บั้งไฟ
กับโบสถ์น้อยทิ้งนะครับกำลัง
อยากได้เพิ่งเอาครับนี่
ติดตั้งแล้วก็ตกแต่งบั้งไฟอยู่นะครับ ของแอดเทวดาครับท่อ 2นะท่อ 2มันแน่นอนนะมันแน่นอน
น้องไทเกอร์
น้องไทเกอร์นะครับ
หน่อยเมื่อไหร่ก็เบิ่งเอาเด้อบั้งไฟลงบั้งไฟครับน้องนะคุณนี่
น้องไทเกอร์นะครับบนฟ้านะครับ
แล้วบั้งน้อยของครับน้องเต็งหนึ่ง
เฮ้ยน้องเต็งหนึ่ง
เวลา 235 วินาทีครับ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยมันกินหอดขนหมดตัวดิ
ให้โชคดีครับลูกคำบอกครับราคา
เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับมาอีกแล้ว
300ครับลูก
โอ้ไทยไฟข่อยไปโอ้ยข่อยจูดเลย
มาบ่ทัน
ทีนี้ยังดีอยู่น้องนะคุณดีอยู่
นับไปครับ
ลูกคำบอกครับ 1 2 3ปล่อยครับลูกคำ ไปอยู่ลูกคำบอกไทเกอร์กำลังลากคนอยู่ครับน้องไทเกอร์
โอ้ยพวกเขาพวกเขาเลย
แล้วครับ
ได้ไปไหนล่ะ
น้องนะคุณ
จัดไปรอดเลย
จุดแล้ว
ยึกยักยึกยักเขาย้อนจะเป็นที่ยึกยักแน่อยู่นะครับของ ลูกคำบอ
<laughs> จุดสวนกันแบบว่าไงกบเลยเนาะ
เป็นส้นสั้นส้นสั้น
เปลงแล้วน้องนะคุณครับเวลา333 วินาที ตำยอดตึงตั้งครับลูกคำบอนะ
โอ้ยคือไปสะดุดยอดว่ะ ตึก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 
เดี๋ยวกรรมการเช็คดูก่อนครับลูกคำบอ หางขาดหางขาดลูกคำบอครับ
ปกป้องมาแล้ว
ขอทางเด้อผู้อยู่ใกล้
เอาลุยกันต่อครับ
60 70ราคา
พยัคฆ์ลินจีครับ พยัคฆ์ลินจีครับ60 70 1 2 3ไปครับพยัคฆ์ลินจี
พยัคฆ์ลิมชี
พยัคฆ์ลิมชีครับ
พยัคฆ์ลิมชี
จันจันอยู่พยัคฆ์ลำชี
พยัคฆ์ลำชีเอา
พยัคฆ์ลิมชีครับ
ลิมหรือลำกับบ่ฮู้ละแต่ว่าน้ำซีก็ละขืนตัวนี้
เป็นลำตัวไปบ่ค่อยดีปานใดได้เป็นยึกยักยึกยักครับ พยัคฆ์ลำชี
บังต่อไปครับลุ้นรอเลย น้องปังปอนบวกแอดเทวดา6 วิ 16 วิลุ้นรอไว้
ปังปอนบวกแอดเทวดา
ไว้ครับอยู่ที่บ้างไอ้มา4 คนบวกเอี่ยมอีสาน75
น้องปังปอนบวกแอดเทวดาครับ
สองบังสองหาง
เอามาลุ้นกันละ
ครับของ น้องไทเกอร์นะครับ
เป็นบั้งไฟท่อ 2นะครับน้องปังปอนบวกแอดเทวดา
ทองแล้วไปทอง
ยังอยู่ครับยังอยู่
อาจารย์แอดนะครับจับสายแล้วนะครับจับสายแล้วนะครับน้องปังปอนบวกแอดเทวดา
พยักดิ้นดิ้นละล่างล่างมาวนมีเสียวอยู่ครับพยักลิ้นจีนะครับ
อาจารย์แอดจับสายแล้วนะครับแล้วก็โบดน้อยทิ้งกับรูปหางแล้วเรียบร้อยนะครับน้องปังปอนบวกแอดเทวดา
บอยเงี้ยเบาได้อยู่ครับของพยัคฆ์ลินจี
วิ 16 วิ
ขอให้โชคดีปังปอนบวกแอดเทวดาครับ6 วิ 16 วิครับ1 2 3ปล่อยครับ
โอ้ยมันคนละอย่าง มันคนละอย่าง
นี่ก็ออกลมๆไปด้วยกันนะครับ
น้องปังปอนบวกแอดเทวดานะครับ สงสัยสิ นักดากน้องปังปอนนะครับน้องปอนคนสีดากใหญ่
ไอ้มาสี่คนบวกอีสาน
ออกลมๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ได้ลุ้นอยู่ดอกองศาถนัดของแอดเทวดา
ขนาด3 นิ้วครับทองพักดี40 70จับสายรอเลย
เทวดาครับ ปังปอนบวกแอดเทวดา
เป็นออกที่นุ่มๆมากครับของ น้องปังปอนบัวครับแอดเทวดา ไทเกอร์บางนี่ไหวอยู่ดีอยู่น้องไทเกอร์ดีอยู่
ต้องรุ่นนะครับต้องรุ่นนะครับน้องปังปอนบอกแอดเทวดานะครับเพราะว่ามันออกโนม
อยู่ในกลุ่มขาล่างไปนั่งไปออกครับคือครับผม
นะครับ
พยัคฆ์
องศาเก่งไหมครับ ผมฟันธงเลยครับมันหนักดากน้องปังปอนนะครับ
ลงหนักแล้ว
บางนี่บันลากคนติดมาตลอดเป็นเพราะอิงกิ้งครับเดี๋ยวหัวเป็นตัวพิงวนพิงวนตลอดนะครับน้องปังปอนบัวครับ
เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับ บั้งไฟหมื่นทอ3ของ ทองภักดี
มาลังๆกี่ขั้นลงเลยครับของ
มาเบิ่งซุปเปอร์สตาร์
น้องไทเกอร์
ซุปเปอร์สตาร์
180
โอ้ไปดูอ่ะ
เนื้องัวน้อยเนื้องัวน้อยรถขาวมาแล้วเนื้องัวน้อย
เดือนหนึงกับประมาณ
คนบนเรือที่สามครับ75 85
โอ้พ่อบอกมันพร้อมแล้ว
70ไปอยู่ดีอยู่ครับ
เอาบังหมื่นก่อนบังหมื่น
ขอเป็นบังหมื่นพ่อทองภักดีครับ40 70
ขอให้โชคดีครับ40 70ทองภักดี ขอให้โชคดีครับทองภักดีครับ1 2 3ปล่อยครับ เตะลง เวลาครับพยัคฆ์ลิงกีครับ280วินาที ช่วงนี้กลับมาซาลงครับแต่สายไปลืมไม่ครับน้องปังปอนบวกแอดเทวดา
นี่เลย
เนียนเลย
200ผ่านไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเด้อ
เนียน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 
อุ้ย
เนียน
ใครกว่าจังหวะแรกเนี่ยนะครับ
บรรยากาศการลุ้นนะครับ นะลุ้นน้องปังปอนไปน้ำแล้วก็ลุ้นทองภักดีไปน้ำนะครับ
มีรุ่นแล้วครับของน้องปังปอนบวกครับแอดเทวดา
มีรุ่นครับมีรุ่นนะครับ
260บาท
น้องปังปอนบวกแอดเทวดานะ
มาอยู่ดีแล้วละมาขึ้นพ่อได้มาอยู่แล้วเด้อครับแอดเทวดาบวกน้องปังปอน
พ่อได้แก่ได้ถอนน้ำเพิ่นนี่ละ โอ้ยออกองศาลมนะครับแต่ว่าพลิกกลับมาชนะนะครับนะพลิกกลับมามีรุ่นแล้ว โอ้พลิกกลับมามีรุ่นแล้ว
ถอดออกมาแล้วละคอยจะมาเบาดีเลยมันจะเขา
เอาฟันธงเนี่ยน้องปังปอนหน่อย
เบาได้เบา
น้องปังปอนตอนนี้ เริ่มอาการดีขึ้นนะ
ดีขึ้นแล้ว
จากหลังจากที่ ไปเบิ่งบอลมากับอาการดีโอ้ยหลังจากที่เขาออกจากเมฆมาอาการดีขึ้น
บอกไฟครับ
บังไฟ
ปังปอนบวกครับ
ราคา60 10วิ
312วินาที
กิน2วิ
พร้อมครับ
เก้า
เอาบอก
เก้า
300เจ้า
6วิ6วิเท่าไหร่วะ เจ้าไปบ่อยไกล เจ้า
เอาราคาไหนพี่เจ้า
6วิ
มานัตกรครับราคา
60 10วิ
300ล่าง20วิครับพ่อ
6วิ16วิ
ครับนัตกรขอ
ออก12วิ
นัตกรครับ1 2 3ปล่อยครับนัตกร
เอาลุยกันต่อ โอ้โห
ที่ผมมาแล้วไปพอดีแล้วนั่นเป็นสไตล์ของเขานะครับ
ออกล่มๆแล้วก็ม้วนๆเกี่ยวๆแล้วก็ไหลยืดลงมาครับ
ครับ75 80ครับ
ประกอบโชคครับ
ประกอบโชค ไปทางตะเวนตกคุณนะครับของทองภักดี
ไอ้อาลาด
รุ่นรอบังต่อไปครับ3 ดาว 75 80จับสายรอ
เลยไปเราประกอบโชคนะครับ
เอาเรื่องก็ต่อครับ
ณัฐกรนี่โน้มมายาวๆนะณัฐกรทั้งหนุ่มทั้งโน้มมายาว มาทานี่กับพ่อไหวเราละณัฐกรนะครับ
ม้วนม้วนม้วน
ไปพอดีกับโน้มมันไหลอีกความครับของ ประกอบโชค230ผ่านไปครับทองภักดี
ทองภักดี230ผ่าน เอาบั้งไฟทอสองตัวนี้เริ่มเข้ามาหลายแล้วนะครับหลักกะบรรยากาศคึกคักคึกคืนนะครับ
ไปทั้งแต่เป็นตกเขียงใต้นิดๆเด้อครับของทองภักดีครับ240ผ่านราคาที่40 70ไป
ฟังเวลาไปนำนะครับฟังขานเวลาไปนำนะครับ คือบรรยากาศ
โน้มครับ
หน้าฐานนะครับ
ที่ว่าระดับแล้วครับของประกอบโชค บังไฟอ่างแคว บ้านรุ่นเจ้าห่อจีดินไปน้ำเด้อทางยัน ห่อจีดินยศ บ้านเจ้าเวลาห่อไปน้ำไปบ้างไปฐานพร้อมกูห่อไม้มึงน้ำอยู่เด้อประเด็น
มีบางพร้อมเด้อ3 ดาวครับ75 80ราคา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลุ้นไว้ ลุ้นล่อครับ
เพื่อนเบามันเบาดีอยู่แต่ระดับครับของประกอบโชค
นุ่มกออีครับ
ก็ยังเบามาอยู่ครับทองภักดีครับเดี๋ยวนี้เวลา290ผ่าน
290ผ่านทองภักดีนะทองภักดีทองสาม
50 55ครับ ลุ้นนุ่มกออีลุ้นล่อไว้ลุ้นไว้ก่อน กินเจริญครับอีกหนึ่งบ้าง90ไหล300ลุ้นล่อ
รุ่นใช้เลข4เป็นทอง เทลงแล้วครับของณัฐกรครับเวลา153วินาทีมาครับเทพสามดาว
เอาละครับลุยกันต่อครับเทพสามดาว
เอาเลยบอเทพสามดาว
เดี๋ยวครับ3 ดาวพร้อม75 80ราคา
ขอให้โชคดีครับ3 ดาวครับ75 80 1 2 3ปล่อยครับ3 ดาว
บึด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 
340ผ่านไปครับทอง รุ่นใช้เลขที่ว่ามันผิดที่เท่าไหนบัญญัติมีรางวัลบ่เป็นตาชิกแตกน้ำเขา บั้งไฟย่านรางวัลตัวนี้ทองนี่ ความเบากับไฟว่าได้ประกอบโชคไม่ไหวหนักเลยครับประกอบโชค
ขอทางไปอยู่ใกล้มีบั้งพร้อมเด้อหนุ่มกอเอ
ไปดินเส้นยอดครับสามดาวครับ หลักๆมาอยู่สามดาว
50 55 ราคา
เลยเด้อสามดาวครับ
มันเนี่ยกำลังคึกคักนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ
พอแล้วมันคือจะลุกไปหลายแต่นี่ เอา
5,000 หมื่น
สามดาวพอนอนนะครับเจียมาตรงๆครับสามดาวเจียมาตรงๆ
เอาฟังขานเวลาไปเรื่อยๆครับฟังขานเวลาไปเรื่อยๆนะครับ
ลงในโน่นนี่เราพี่น้องครับอยู่ในโน่นมาเด้อ เปลงแล้วครับของประกอบโชคครับเวลา200 วินาที400ผ่านไปครับทองภักดี
400ผ่านทองภักดี
หนุ่มกอเอครับ50 55ราคาขอทางเด้อ หนุ่มกอเอขอทางมันพอนี่บ้างใกล้ๆนี่
เอาละมือเปลงแล้วครับทองภักดีครับเวลา
ทองภักดีครับ
300 412 วินาที
412นะครับทองภักดี
412ด้วยทองภักดีครับ
หนุ่มกอเอครับ50 55พร้อมแล้ว
หนุ่มกอเอพร้อมแล้ว50 55พร้อมแล้วครับ1 2 3ปล่อยครับ
ปล่อยครับ
กอเอ ปล่อยครับ ตัวหนักเป็นครับสามดาวหนักเลย
บ่เขาครับบ่เขาครับ
75 80ดงมัน
มาครับดงมันครับ
เอาต่อสายอยู่ มาดงมันครับพร้อมแล้วครับ75 80ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับนครดงมัน
เอา
มาใกล้บ้านมันก็ขึ้นครับเดี๋ยวเรา
ที่เด็ดบ่ ที่เด็ดบ่
เด็ดหยังบอมเบ้บ่
บอมเบ้
เขาจะได้แพ้เลยไม่บอกรอถาม
ตั้งแต่แยกจากสังเวียนนี่เก่งแฮงเนาะ
ไหลมากเมฆพอสูงคือบางหันครับ
ดูดีขึ้นดูดีขึ้นดูดีขึ้น
เขาเก่งอยู่แล้ว
เอาไปดูครับนครดงมันมาบ้านต่อไป
ผมซื้อเล็กเฮ็ดเล็กหลายตอนนี้ผมก็ซื้อเล็กตอนนี้ผมอยู่บ้าน
จังจะว่าคือค่าเทอมอีหนูหน่อยแน่
มุจะว่าออกคนเจ็ดหมื่นผมจะมีละ4,000
มีบางพ่อ
โอ้ยบอกคือ
ครับ60เบอร์เดียวขอทางเด้ออยู่ใกล้
ไปแล้วมาครับ
60เบอร์เดียวพร้อม
โดนเรียกเก็บลิขสิทธิ์อีกแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย
จำนี่ก็จับง่ายอยู่ดอกมาบ้างต่อไปมา
บั้งต่อไปครับเป็นกิจเจริญ90ไหล300
ขาเลยบอกไฟมาเลยด้วยมา
มาครับจิตเจริญครับ90 300ครับจิตเจริญ
พร้อมครับนับเลย
ขอให้โชคดีครับจิตเจริญครับ1 2 3ปล่อยครับ
โอ้ โอ้
ดงมันนี่ไปได้สูงก็จริงแต่จะเผาไหม้หน่อยครับ นครดงมัน เป็นบ่อนิ่งอาศัยความสูงครับ จะวนทางหัวอยู่นครดงมันนะครับ
ใช่แล้วเรียนไปกับประกาศ
เป็นของหนุ่ม กทม. 70 75 หนุ่ม กทม. ครับ 70 75 ขอให้โชคดี
หนุ่ม กทม. ครับ
หนุ่ม กทม. ครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ อยู่นำเรดาแบงค์ปีแล้วนะเป็นครับ ของนครดงมันนะครับ
หนุ่ม กทม.
มาซาลงแน่ๆ ครับ ดงมัน แหงนหน้าขึ้นตรงๆ ครับ นครดงมัน
มี
ครับ มาซามาพอมีลุ้นแล้วเด้อครับ นครดงมัน
ขนาด 2 นิ้วครับ ส.โพธิ์แก้ว 75 เบอร์เดียว รุ่นไว
หนุ่ม กทม. นะครับ
ลากวนอยู่ครับของหนุ่ม กทม. วนทางเก่าเด้อ ยังบ่ทันมาดีครับ ของกิจเจริญ
รอไว้ครับ อีกหนึ่ง
เอาละครับ กิจเจริญนะครับ นะ ขาวๆ เขียวๆ นะ เสือนะครับ ทีมงานก็ลุ้นอยู่นะครับ
75 80 กลับมามีลุ้นอยู่ครับ ดงมัน ไปครับ ดึงโตโน้มมาหลาย ไฟลุกเผาไหม้แดงโล่มาครับ ของหนุ่ม กทม.
กิจเจริญนะครับ 200 ผ่าน
55
25 55 ครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ เพชรหัวตะพาน ถ้าแม่นมันเผาดีกว่านี้ เกิ่งดีกว่านี้ มันสิ 300 แก่ๆ พุ่นนะครับ กิจเจริญลำตัวมันบินสูง
บั้งต่อไปครับ ส.โพธิ์แก้ว 75 เบอร์เดียว จับสายล่อ
สิบ่ได้เรียนนำ
บั้งนี้ไปบ่ค่อยดี บั้งเล็ก
หนุ่ม
205 วินาที มาบั้งต่อไป
หนุ่ม กทม. 205 นะครับ
75 เบอร์เดียวพร้อม
ขอให้โชคดีครับ ส.โพธิ์แก้ว 75 เบอร์เดียวครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
ส.โพธิ์แก้ว
ส.โพธิ์แก้วครับ เอา เอา ดิ้นหางเด่นดงแล้ว ส.โพธิ์แก้ว
14 สิบ พันหนึ่ง พันหนึ่ง
ส.โพธิ์แก้ว หางกระเด็นกระดอนแล้ว ส.โพธิ์แก้วครับ
ชิดหางออกแล้ว
20 วิ 20 วิครับ ส.โพธิ์แก้ว
ลุ้นเดินทางกันรอไว้ครับ
วินาที
25 70 75 ราคากำลัง
มาครับ ตอง 5 ครับ 70 75 ครับ ตอง 5
รอแป๊บนึง
ผมก็ได้บั้งละ 60,000
เปลงแล้วครับ กิจเจริญครับ เวลา
กิจเจริญ
330 วินาที
330
มือนะพี่น้อง
ทีมงานกิจเจริญนะครับ นี่นะครับ
ได้หมดนะ
หมานแล้ว
บ่มีหาไหม เอาบั้งเก่งมาลงอึ่งไข่บ่ มื้ออื่นผมจะเปิดอึ่งไข่นะ เมื่อวานเขาเจ้าได้ 50,000 นะ อึ่งไข่